สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหในยามหัวค่ำ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหเสมอๆ วันนี้มีประเด็นที่ร้อนแรงมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับบิ๊กป้อมทหารของพระราชา ที่ได้แสดงอาการกร่างแล้วก็เข้าหยุมหัวผู้สื่อข่าวสาวต่อหน้าสื่อมวลชนต่อหน้าสาธารณชน เรียกได้ว่าเก็บอารมณ์ไม่อยู่ เพราะว่าเจอคำถามที่มันบาดจิตบาดใจนะ ตามที่แหล่งข่าวทราบมาเนี่ยก็คือ เขาบอกว่าสื่อเนี่ยมีการยิงคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอุ๊งอิ๊งที่ได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีหมาดๆเลย อาจจะไปบาดจิตบาดใจของบิ๊กป้อมนะคะ เพราะว่าตนเองนั้นรอตำแหน่งนี้มาตั้งนาน แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสที่จะได้แตะหลายครั้งหลายหนแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะทานทนต่อคำถามนี้ได้ อย่างไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ไปชมก่อนนะ เพราะคลิปมันสั้นมาก ทุกคนลองสังเกตอากัปกิริยาของบิ๊กป้อมนะคะว่านี่คือนายทหารระดับสูง นายทหารระดับอาวุโส เขาปฏิบัติตัวกันแบบนี้เหรอ นี่ขนาดว่ายังมีสื่อมวลชนยังมีกล้องจับหน้าเขาอยู่นะ เขายังกล้าทำขนาดนี้เลยอะ แล้วถ้าเกิดเป็นหลังบ้านหรือว่าเป็นที่บ้านเขาเนี่ย พวกบรรดาคนที่รับใช้เขาเนี่ยจะขนาดไหน ก็ลองพิจารณาลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะคะ
อะไร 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 ถามอะไร ถามอะไร อะไร อะไร ถามอะไร ถามอะไร อะไร อะไร ถามอะไร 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 ถามอะไรก็ไม่ได้ยิน ไม่ยังถามอีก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 
ทางด้านของสื่อไทย PBS นะคะ ลงข่าวเอาไว้ว่า พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่แสดงความคิดเห็น หลังจากที่ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีการลงมติเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตรในฐานะของสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เข้าร่วมลงมติ โดยพลเอกประวิตรนั้นมีท่าทีที่ฉุนเฉียว พร้อมกับถามสื่อมวลชนว่าถามอะไรก็ไม่รู้ พร้อมกับใช้มือผลักไปที่ศีรษะของผู้สื่อข่าวสุภาพสตรี ก่อนที่จะรีบเดินขึ้นรถไป ต่อจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ยังไม่ย่อท้อเดินตามไปเพื่อที่จะถามความรู้สึกว่าบิ๊กป้อมนั้นรู้สึกอย่างไรกับการที่อุ๊งอิ๊งได้รับการโหวตให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไป พลเอกประวิตรถึงกับแสดงอาการไม่พอใจพร้อมกับพูดว่าวู้ก่อนที่จะเดินทางกลับไป สำหรับในช่วงเช้านะคะบิ๊กป้อมได้มีภารกิจในการเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ร่วมขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับนักกีฬาทีมชาติทั้งหมดที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส โดยประเทศไทยถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แข่งขันจนได้เหรียญกลับมา 6 เหรียญ ที่สำนักงานคณะกรรมการโอลิมปิกไทย บ้านอัมพวัน เทเวศ กรุงเทพ โดยสมาคมนักข่าวแถลงการกังวลว่าบิ๊กป้อมคุกคามสื่ออย่างเห็นได้ชัด สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยแถลงด่วน แสดงความกังวลพลเอกประวิตรแสดงพฤติกรรมเข้าข่ายคุกคาม ใช้ความรุนแรงกับสื่อมวลชน หลังมีการตั้งคำถามที่บาดจิตบาดใจ สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการข่มขู่ คุกคามสิทธิเสรีภาพในการทำงานของสื่อมวลชน จึงขอให้พลเอกประวิตรแสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำดังกล่าว ขณะเดียวกันก็ขอเตือนไปยังบุคคลใดก็ตาม พึงระมัดระวังการใช้อารมณ์รุนแรงชั่ววูบ อาจจะก่อให้เกิดผลเสียตามมาได้ และขอให้หลีกเลี่ยงพฤติกรรมการคุกคามเหล่านี้ สิ่งสำคัญทุกคนควรจะให้เกียรติผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวิชาชีพ รวมถึงเคารพถึงการทำหน้าที่ซึ่งกันและกันด้วย ต่อมาเป็นความเคลื่อนไหวของบิ๊กป้อมนะคะ เรียกได้ว่าเดือดร้อนเลยทีเดียว มีการสายตรงสื่อ ยันไม่ได้เจตนา ปมของการคุกคาม ปกติชอบแหย่และมีความคุ้นเคยกับสื่อ โอ้โห อันนี้ก็น่าเกลียดมากนะ คือภาพวิดีโอจ่าๆขนาดนี้คุณยังกล้าแถอะ คือคุณเอาความมั่นใจตรงไหนที่คุณมากล่าวว่า คุณปกติแล้วคุณเป็นคนชอบแหย่นักข่าว คุณมีความคุ้นเคยกับสื่อ อันนี้มีฟันธงได้เลยนะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยต้องใช้อำนาจส่วนตัวไปคุกคามสื่อ เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการบีบอะ บีบอาจจะบีบคนระดับหัวหน้าก็ได้นะคะ ให้นักข่าวนั้นยอมจำนน หรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใครก็ได้ที่ใหญ่ๆทั้งหลายแหละนะคะ อาจจะส่งตัวแทนไป หรืออาจจะมีคนเข้าไปบอกว่าให้ยกโทษ ให้ยอมความ เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยคือคุณดูนะ ด้วยความที่เขาเป็นนายทหารระดับใหญ่อะ เขายังกล้าที่จะโกหกต่อหน้าประชาชน โกหกต่อหน้าสื่อ นี่ขนาดมีคนเป็นสักขีพยานทั่วโลกทั่วประเทศนะ เขายังกล้าที่จะบอกเลยว่าเขาไม่ได้เจตนานะ แต่เข้าไปหยุมขนาดนั้นนี่คือถ้าไม่มีคนกันหรือว่าดันให้เขาขึ้นรถนี่คือเขาคงลงไปตะลุมบอนกับผู้หญิงแล้ว อันนี้น่าเกลียดมากอะ่ะ คือกล้าแสดงออกโดยที่ว่าเขาลืมตัวไปหรือเปล่าว่าเขายืนอยู่หน้า สาธารณชนแล้วก็มีกล้องเนี่ยจับมาตลอดเลยแสดงว่าประวิตรน่าจะมีความคุกรุ่นอยู่ในใจว่าทำไมไม่เป็นกูทำไมกูไม่ได้นั่ง ไอ้นั่นมันเป็นใคร อายุยังน้อยอยู่เลย มาจากไหนก็ไม่รู้ ซึ่งในครั้งนี้เราก็มองนะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยเขาน่าจะตัดสินใจลงชิงดำอย่างแน่นอน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูทำท่าจะแผ่วไป หลังจากที่ตัวเองพลาดตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ถูกไหมคะ แล้วก็เสียศูนย์ไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปตั้งตัว พอกลับมาก็ได้รายงานตัวว่าเขาเนี่ยจะเป็นพรรคอนุรักษ์นิยมที่มาปกป้องสถาบันอย่างขันมากๆ พร้อมกันนั้นก็ยังมีการกวาดต้อนพวกบรรดาสส หวังว่าครั้งนี้จะได้ชัยชนะสูงสุด แล้วก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งสุดท้ายหรือเปล่า แต่ว่าโชคก็ไม่เข้าข้าง แถมยังมาถามคำถามที่มัน เสียดสีมันบาดหัวใจ ดังนั้นก็เลยเก็บอารมณ์ไม่อยู่ เมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะบิ๊กป้อมได้สายตรง นักข่าวสถานีโทรทัศน์หลังจากที่เจอดราม่าในการคุกคามสื่อ ความรุนแรงกับสื่อ ยืนยันเลยว่าไม่มีเจตนา ซึ่งปกติแล้วก็เป็นคนที่ชอบแหย่เล่น และมีความคุ้นเคยกับผู้สื่อข่าวเป็นอย่างดี จากกรณีที่มีคลิปภาพปรากฏของบิ๊กป้อม ได้แสดงความรุนแรงกับสื่อมวลชนหลังมีการตั้งคำถามกรณีของการนั่งนายกของอุ๊งอิ๊ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ต่อมาสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยได้ออกแถลงการแสดงความกังวล ต่อพฤติกรรมดังกล่าวว่าเข้าข่ายการข่มขู่ แล้วก็คุกคามสิทธิเสรีภาพในการทำหน้าที่สื่อมวลชน และขอให้ทางพลเอกประวิตรนั้นได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ ล่าสุดนะคะในเวลา 18:20 น.มีรายงานว่าพลเอกประวิตรได้ให้พลเอกณัฐอินทรเจริญ อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมโทรศัพท์สายตรงมาถึงผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งหลังจากที่ได้เกิดเหตุไปแล้ว โดยพลเอกณัฐกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวพลเอกประวิตรนั้นไม่ได้ตั้งใจเลย หลังจากนั้นก็ได้ส่งสายโทรศัพท์ให้กับทางพลเอกประวิตรได้มีการพูดคุย โดยพลเอกประวิตรได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ตนเองนั้นไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย เพราะปกติแล้วตนเองก็ได้พูดล้อเล่นแล้วก็แหย่เล่นกับผู้สื่อข่าว ที่มีการคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นประจำอยู่แล้ว ส่วนทางด้านของนางอังคณานีละไพจิตรนะคะสวได้โพสต์ Facebook ระบุเคียงข้างพนักงานไทย PBS ยุติการใช้ความรุนแรง ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะและพร้อมกับมีการเรียกร้องถึงจริยธรรมนักการเมือง คือเอาง่ายๆนะ ทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้รับประทานหญ้า เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่อณัฐหรือว่าตัวของประวิตรเองเนี่ยน่าจะมีความละอายใจ ตาม วุฒิภาวะหรือว่าคุณวุฒิวัยวุฒิของตัวเอง คือคนอื่นเนี่ยเขาก็มีสายตาที่จะมองเห็นว่าคุณแสดงอาการเกรี้ยวกราด คุณไม่ได้แหย่เล่น คุณไม่ได้มีอารมณ์ขันณตอนนั้น ให้เด็กตัวเล็กตัวน้อยดูเขาก็ทราบนะคะว่าอารมณ์ถ่ายทอดออกมาอย่างไร สีหน้ามีอารมณ์รู้สึกอย่างไร แล้วกริยาท่าทางที่คุณแสดงออกมา มันก็ไม่ใช่เป็นลักษณะของการแหย่เล่น หรือว่ามีอารมณ์ขันที่จะไปพูดคุยแซวกันมันไม่ใช่ แล้วยิ่งส่งคนในสายตำรวจมาเจรจาแบบนี้ แบบนี้มาบีบบังคับอย่างเห็นได้ชัดเลย คุณกล้าทำแต่คุณไม่กล้ารับ แล้วยังไงสุดท้ายคุณส่งลูกน้องคุณเพื่อที่จะมาเจรจาหรือว่าถ้าดูนัยยะสำคัญที่คุณแสดงเนี่ยก็คือคุณกำลังแสดงอำนาจบาตรใหญ่ ให้คนเนี่ยเกิดความกลัวโดยเฉพาะผู้สื่อข่าวของไทย PBS คือมี่มองว่าสื่อทั้งหมดเลยด้วยซ้ำรวมทั้งสมาคมนักข่าวก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเลย ก่อนหน้านี้สตช หรือว่าทางคสช รัฐบาลเผด็จการก็พยายามจะปิดปากสื่อ จะทำจอดำหรือว่าจะบังคับไม่ให้สื่อนั้นเสนอข่าวม็อบ แล้วเราก็เคยมีการลุกฮือนะคะ เพื่อที่จะประกาศว่านี่มันคือหน้าที่ของสื่อ มันไม่ได้เป็นการ take side เข้าข้างไหน แต่สื่อมีหน้าที่ที่จะต้องรายงานทุกกรณี ทุกฝ่ายไม่ได้แบ่งว่าเข้าข้างใคร เราจะไม่เสนอข่าวอันนั้น จนสุดท้ายก็มีการเสนอข่าวม็อบเรื่อยมา แต่คุณดูแล้วกันนะคะว่าในครั้งนี้ก็ยังมีลักษณะเดิมๆด้วยการเข้ามาคุกคาม เราเคยตั้งคำถามนะคะว่าสรุปแล้วจรรยาบรรณหรือว่าอำนาจหน้าที่สิทธิเสรีภาพของสื่อในประเทศไทยเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน เพราะทุกคนก็รู้นะคะว่าสื่อเนี่ยถูกควบคุมโดยรัฐ แล้วโดยเฉพาะในรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย คุณก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ทาง Voice TV เนี่ยเขาย้ายไปทำในสื่อไหน แล้วก็ออกมาในลักษณะของการอวยอย่างเดียวเหมือนกัน ดังนั้นในครั้งนี้เดี๋ยวดูกันได้เลยนะคะว่าไทย PBS จะสามารถต่อกรได้หรือเปล่า หรือว่าสมาคม ผู้สื่อข่าวรวมทั้งสื่ออื่นๆด้วยนะ ถ้าคุณปล่อยให้นายทหารอย่างบิ๊กป้อมเนี่ยมาคุกคามได้ ในครั้งหน้าสื่อของคุณก็อาจจะโดนคุกคาม อาจจะโดนปิดปาก อาจจะโดนริดรอนสิทธิเสรีภาพด้วยเช่นกัน แต่ไม่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะคะว่าลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับสื่อที่มีแนวโน้มว่าเป็นประชาธิปไตย ที่กล้าตั้งคำถามไม่ใช่ว่าอวยอย่างเดียว เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่รบกวนช่วยกันแสดงความคิดเห็นในกรณีนี้ด้วยนะคะ ต่อมามาดูการแถลงการณ์ของทางอาจารย์ประวินนะคะ อาจารย์ประวินบอกว่าเราจะทำอย่างไรกับกรณีที่อปว.หยุมหัวนักข่าว เราจะปล่อยผ่านไปหรือว่าเราจะปล่อยให้ทหารของพระราชาทำอาเฮียอะไรอย่างนั้นก็ได้หรือ สมาคมผู้สื่อข่าวจะเอายังไงต้องแถลงไหม แล้วรัฐบาลล่ะ เพราะอปว.เนี่ยมันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะ ถ้ารัฐบาลไม่สามารถที่จะคุ้มกันความปลอดภัยของนักข่าวจากนักการเมืองได้ แล้วรัฐบาลจะไปทำงานใหญ่ๆได้อย่างไร คลิปที่ดิฉันได้โพสต์อาจจะมีคนเห็นเป็นเรื่องขำ แต่จริงๆเนี่ยไม่ขำเลย เพราะว่ามันเป็นการแสดงออกถึงความบ้าอำนาจของทหาร ความบ้าอำนาจแบบชายเป็นใหญ่ การปฏิบัติต่อผู้สื่อข่าวอย่างไร้จรรยาบรรณ นี่ก็คือการเข้าข่ายการทำร้ายร่างกายด้วยซ้ำ แต่ก็อีกนั่นแหละ นักข่าวก็ไม่ใช่หรอที่มีส่วนในการเชิดชูความบ้าอำนาจของนายทหาร ความบ้าอำนาจแบบชายเป็นใหญ่ ด้วยการเรียกทหารแบบอาเฮียอาเฮียแบบนี้ว่าบิ๊ก ทั้งบิ๊กป้อมบิ๊กตู่บิ๊กพ่องบิ๊กแม่ง ไปเชิดชูมันอย่างนั้นแล้วพอถูกหยุมหัว ก็ได้แต่แค่ยักไหล่แล้วก็แยกย้ายกันกลับไปทำงานต่อ สมเพชเรือหาย อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของทางอาจารย์ประวินนะคะ ซึ่งเราเห็นด้วยอย่างเต็มที่เลย ที่ผ่านมานะคะในการสัมภาษณ์พวกนักข่าวสายทหาร เราก็จะเห็นนะคะว่ามีความใกล้ชิดมีความสนิทสนม เวลาที่อหต.ด่าอะไรหรือว่าโยนอะไรใส่โยนเปลือกกล้วยฉีดสเปรย์อะไรพวกนี้นะคะ นักข่าวก็เฮฮากันหัวเราะกันครื้นเครง เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนมาตรฐานอะ ทำให้ทุกคนต้องเกิดความกลัวว่านายทหารนั้นจะทำอะไรกับเราก็ได้ เหมือนที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้ใช่ไหมเอ่ยที่มีข่าวว่ามีการซ้อมพลทหารซ่อมวินัยจนกระทั่งถึงแก่ชีวิต อายุยังเพียงแค่ 20 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วอย่างเงี้ยจะไปเรียกร้องอะไรได้ไหม มีฟันธงเรียกร้องไม่ได้ ที่ผ่านมาก็มีกรณีของน้องมงน้องเมย ไม่แน่ใจว่าหายไปไหนเงียบหายไปเลย พวกนี้ล้วนแล้วแต่โดน อำนาจบาตรใหญ่นะคะ เข้าไปปิดปากทั้งหมดแหละ ด้วยความที่ว่ามันเกี่ยวพันถึง นายทหารระดับใหญ่ มันจะเป็นเรื่องเป็นราว มันจะทำให้กองทัพดูไม่ดีโดนสอบสวน ดังนั้นก็เลยเจอสกัด นะคะ โดยมากพวกญาติพี่น้องพวกนี้แหละจะโดนปิดปาก จะส่งนายทหารไปถึงบ้านเลยว่าให้เคลียร์ยอมความไปเถอะ อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเลย ไม่มีใครตั้งใจทำอะไรน้อง ไม่มีใครทำอะไรอันตรายลูกชายคุณหรอก มันเป็นอุบัติเหตุ ยอมไปซะเถอะ ไม่อย่างนั้นก็คืออยู่ไม่สุขแน่นอนอะ ฟันธงได้เลยว่าต้องแบบเอาพวกตำรวจเนี่ยไปเยอะๆ ไปยืนข่มขวัญทำให้เกิดความหวาดกลัว เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะร้องเรียนไป คดีมันก็ไม่คืบหน้า เพราะคุณร้องเรียนกับใครอ่ะ คุณก็ร้องเรียนกับพวกตำรวจ ตำรวจก็ไม่มีใครกล้าหือกับทหาร มันเป็นเรื่องแบบนี้ที่ เป็นมาอย่างช้านานอยู่แล้ว เห็นไหมคะว่าคสช.จะตะคอกจะทุ่มโพเดียม จะเกรี้ยวกราดขนาดไหน สื่อก็ก้มหน้าก้มตารับ คือมันไม่ใช่อ่ะ คือเขามองว่าทุกคนเนี่ยอยู่ใต้อานัตอยู่ใต้ บังคับบัญชาของเขาหมดเลย เขาเป็นนายทหาร ซึ่งก่อนหน้านี้มี่ก็เคยพูดว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ทหารขึ้นมาปกครอง มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ ด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเคยเป็นนายพลระดับใหญ่ เพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรกับใครก็ได้ เขาจะทำร้ายพลทหาร เขาจะสั่งซ่อมยังไงก็ได้ แล้วครั้งนี้ก็อีกเช่นกัน ด้วยความที่ว่าเขาก็คงจะเหลืออดกับคำถาม ที่เหมือนกับถูกจี้ใจดำอ่ะ คนกำลังเจ็บปวด คนกำลังผิดหวัง กำลังคิดว่าทำไมอ่ะเขาเป็นถึงนายทหารระดับใหญ่ขนาดเนี้ย มันน่าจะได้นั่งมากกว่า แต่ใครๆก็รู้นะคะว่าดีลของทักษิณนั้นมาจากที่ใด ถ้าไม่ใหญ่จริงเขาคงไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ ทุกอย่างน่าจะมีการกำหนดเอาไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการให้ เศรษฐาขึ้นมาเป็นหุ่นเชิด อยู่ได้เพียงระยะสั้นๆ จากนั้นถึงเวลาก็เขี่ยมันทิ้งไป นะคะ แล้วก็คราวนี้ก็เป็นการดันลูกสาวตัวเองขึ้นมา มันไม่มีอะไรที่อยู่ในกอไผ่ ไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะแม้กระทั่งอนุทินก็เงิบด้วยเช่นกัน ประวิตร วงษ์สุวรรณก็เลยออกอาการชนิดที่เรียกว่าเก็บไม่ได้เลย เราเข้าไปดูในความคิดเห็นของคุณวันอยู่บำรุงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็อวยสุดลิ่มทิ่มประตูหลังจากที่ตัวเองได้เข้าไปอยู่ใต้ลมปีกของประวิตรนะคะ ก็อวยเลยว่าบิ๊กป้อมลุงป้อมเนี่ยใจถึงพึ่งได้ ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเลยจ้ะ เงียบปากสนิทเลยนะคะ ได้แต่ย้ำคิดย้ำทำในเรื่องของเดือนสิงหาเดือนกันยา ตัวคุณวันอยู่บำรุงนั้นเคยคุยเอาไว้นานแล้ว เคยพูดเอาไว้ตอนที่เขาแถลงแล้วนะคะว่าคอยดูเถอะ ในเดือนสิงหาเดือนกันยาจะมีข่าวใหญ่ทางด้านการเมือง แล้วก็เดือดจริงๆตามที่เขาได้พูดเอาไว้นะคะนี้เขาก็ได้ออกมาตอกย้ำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ก็คงต้องจับตากันดูต่อไปนะคะมิอยากให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นคุณคิดว่าในครั้งนี้ คดีนี้จะจบลงเช่นไร เพื่อนๆจำในคดีของสตช.ได้ไหมเอ่ยไม่ว่าจะเป็นไฮโซลูกนัดนะกับคุณพายุดาวดิน เป็นยังไงกันบ้างคะมีใครเอาผิดคอฟอได้หรือเปล่า อยู่ใต้ลมปีกสตช.อยู่ใต้ลมปีกของคสช.อยู่ใต้ลมปีกของทหารเผด็จการไม่ต้องกลัวค่ะทุกอย่างสงบเงียบแน่นอน ได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กับมี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ